มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ครับ ประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้เป็นเรื่องที่ลงเอยด้วยดีระหว่างวิถีธรรมกับวิถีของฆราวาสครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับได้มีการนำเสนอข่าวไปผ่านเว็บไซต์ต่างๆ และก็ผ่านสื่อต่างๆ บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งได้มีการอัดคลิปนะครับ แล้วก็พูด บอกว่าทางวัดนี่คือมีการสวดมนต์เสียงดัง และก็มีการปฏิบัติศาสนกิจส่งเสียงดังทำให้ตัวเองคือนอนไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการไปร้องเรียนต่อสำนักพุทธนะครับ ก็เลยทำให้สร้างความไม่พอใจให้แก่พี่น้องประชาชนในชุมชนเป็นอย่างมาก เพราะว่าวัดตั้งมาก่อนคอนโดนะครับ คือถ้าเผื่อใครที่จะมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องยอมรับในวิถีของชุมชนตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าจะให้เปลี่ยนวัดเป็นเป็นเป็นไปตามคอนโดนะครับ ซึ่งคอนโดเองก็ควรที่จะแจ้งประกาศให้แก่ลูกค้าที่มาเช่าซื้อทุกคนนี้ว่าถ้าเผื่อมาอยู่ตรงนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้างครับ ต้องแจ้งบอกกล่าวเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้ครับเหตุการณ์ดังกล่าวคลี่คลายจบลงด้วยดีครับนะฮะมีการพบปะพูดคุยกันนะฮะอ่ะเราไปดูกันทีนี้ครับ ในส่วนของทางด้านการพบปะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อตกลงกันนะครับ บอกว่าคอนโดรับ MOU ทุกเงื่อนไขชาวชุมชนวัดบางสแกนอก วัดจัดงานได้แต่ต้องลดเสียงครับ ไม่เกิน แปดสิบ ไม่เกิน แปดสิบ เดซิเบล ส่วนหญิงอัดคลิปเสียงต้องขอโทษนะทางวัดและก็ชุมชนด้วยครับ โดยเมื่อวานนี้เองครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ที่วัดบางสแกนอกแขวงตลาดพลูเขตธนบุรี กรุงเทพมหานครว่าที่ร้อยตรีสรวุฒิวิเศษสงวนนะครับ ผู้ในการเขตธนบุรี และก็ตัวแทนเจ้าคณะเขตตัวแทนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เข้าร่วมหารือกับนายประพันธ์ฉากทองคำประธานกลุ่มเรารักบางสแก และก็ประธานชุมชนบริเวณรอบๆวัดสแกนอกหลายกลุ่ม พร้อมด้วยตัวแทนผู้มีอำนาจทางคอนโดครับ เพื่อหารือถึงแนวทางของการแก้ไขปัญหาของผู้อาศัยในคอนโดที่มีเรื่องของการร้องเรียน เรื่องเสียงจากการทำกิจของทางวัดครับ โดยทางด้านนายประพันธ์ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะครับกับคอนโดมิเนียม ชื่อว่า Regent Orchid ตลาดพลูครับ เฟสที่หนึ่ง ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งก็มีข้อความดังต่อไปนี้ครับ คือหนึ่งนะครับ ด้วยวัดสแกนอกมีประเพณีและก็วัฒนธรรมศาสนพิธีที่เคยปฏิบัติกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม และก็เพื่อสืบทอดประเพณีวัฒนธรรม ศาสนพิธีให้ธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาในสังคมอยู่สืบไป อันนี้เป็นสิ่งที่วัดจะต้องกระทำครับ สอง กลุ่มเรารักบางสแกโดยประธานจึงขอความร่วมมือกับทางคอนโดมิเนียมครับ ขอให้ทางนิติบุคคลหรือว่าผู้มีอำนาจ โดยให้แจ้งกับผู้อาศัยนั้นทั้งที่ผู้อยู่เดิมและก็ผู้อยู่ใหม่ครับ รวมถึงผู้ที่จะซื้อคอนโดมิเนียมให้ทราบถึงประเพณีวัฒนธรรมศาสนพิธีของวัดบางสแกนอกที่ปฏิบัติมาตั้งแต่ดั้งเดิมก่อนที่พวกท่านจะมาอยู่ครับ สาม หากนิติบุคคลหรือว่าผู้มีอำนาจไม่แจ้งกับผู้อาศัยอยู่เดิมและก็ผู้อาศัยใหม่ รวมถึงผู้ที่จะมาซื้อหรือเช่าคอนโดมิเนียมให้ทราบถึงประเพณีวัฒนธรรมศาสนพิธีของวัดบางสแกนอกที่ปฏิบัติกันมาแต่ดั้งเดิม หากมีการร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆนะครับ เกิดขึ้นอีก ทางนิติบุคคลหรือว่าผู้มีอำนาจจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองครับ สี่ หากทางวัดบางสแกนอกมีงานประจำปีโดยจำเป็นจะต้องใช้เครื่องขยายเสียงทางกลุ่มเรารักบางสแกจะมีหนังสือแจ้งไปยังนิติบุคคลหรือผู้มีอำนาจให้ทราบก่อนเป็นการล่วงหน้าครับ ห้า ในด้านงานประเพณีวัฒนธรรมศาสนพิธีของวัดบางสแกนอกโดยประธานกลุ่มเรารักบางสแกจะติดต่อประสานงานกับทางนิติบุคคลหรือว่าผู้มีอำนาจในเรื่องของความดังของเสียงในการจัดงานประเพณีดังกล่าวครับ หก ทางคอนโดมิเนียมจะต้องมีการพิจารณาและก็ปฏิบัติหากมีผู้ร้องเรียนทางวัดบางสแกนอกดังต่อไปนี้ครับ หกจุดหนึ่ง การอยู่อาศัยย่อมเป็นสิทธิของบุคคลแต่ต้องยอมรับในสภาพแวดล้อมหรือต้องยอมรับกับประเพณีวัฒนธรรมศาสนพิธีทางวัดบางสแกนอกให้ได้ หกจุดสอง หากยอมรับสภาพแวดล้อมประเพณีวัฒนธรรมศาสนพิธีดังดังข้อจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่ง ไม่ได้ผู้ร้องเรียนจะจะต้องหาที่อยู่อาศัยใหม่ครับโดยให้ทางคอนโดมิเนียมมีข้อตกลงกับผู้ร้องเรียนครับ เจ็ด นะครับทางชุมชนบางสแกตลาดพลูจะปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่เคยปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องสืบไป โดยในโดยในการประชุมนะครับตัวแทนของฝ่ายคอนโดมิเนียมได้รับข้อเสนอของชุมชนแต่ว่าทางฝ่ายตัวแทนชุมชนได้เสนอให้ผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปนะครับที่ลงแจ้งกับทางวัดให้ลดเสียงลงได้ออกมาขอโทษด้วยตนเองเนื่องจากว่าเหตุการณ์ในคลิปดังกล่าวทำร้ายความรู้สึกของคนในชุมชนที่มีศรัทธาต่อวัดและก็พุทธศาสนาครับจึงอยากให้มาขอโทษด้วยตนเองและยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะกดดันหญิงสาวดังกล่าวแล้วถ้ามีการขออภัยทางชุมชนก็จะให้อภัยแล้วเราก็อยู่ร่วมกัน จะสังเกตได้ว่าที่ผ่านมาตอนที่มีการก่อสร้างคอนโดมิเนียมขึ้นมานั้นไม่ว่าจะเกิดผลกระทบต่างๆตามมาทั้งทางทั้งต่อวัดหรือว่าต่อชุมชนทางวัดทางชุมชนก็ไม่เคยไปร้องเรียนคอนโดจึงอยากให้อยากให้เข้าใจตรงนี้ครับ โดยทางด้านตัวแทนของ คอนโดแจ้งว่าภายหลังเกิดเหตุหญิงสาวคนดังกล่าวมีการเสียใจและก็ไม่สบายใจครับรู้สึกกดดันในการใช้ชีวิตในย่านชุมชนและมีอาการหวาดระแวงซึ่งหญิงคนดังกล่าวได้มีการอัดคลิปเสียงขออภัยดังกล่าวถึงชุมชนแล้วนะครับทั้งนี้หญิงสาวดังกล่าวยืนยันว่านอกจากเหตุการณ์ตามคลิปที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ไม่เคยไปร้องเรียนกับสำนักพุทธหรือวัดที่อื่น ที่อื่นแต่อย่างใดครับ ในขณะที่ตัวแทนฝ่ายคอนโดแจ้งว่าจากการพูดคุยกับหญิงคนดังกล่าวได้ยอมรับและก็เสียใจจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ในวันนี้หญิงคนดังกล่าวไม่ได้อยู่ที่คอนโดตอนนี้ครับจากนั้นตัวแทนคอนโดได้เปิดคลิปเสียงหญิงที่อาศัยอยู่ในคอนโดได้อัดคลิปเสียงของตัวเองขอโทษกรณีดังกล่าวให้แก่ตัวแทนชุมชนฟัง ซึ่งพอตัวแทนชุมชนได้ฟังคลิปเสียงขอโทษดังกล่าวก็พอใจ ที่หญิงในคลิปได้รู้สึกผิดและก็ทำการขอโทษทำให้เรื่องนี้จบลงได้ต้องขอบคุณที่ขอโทษจากนั้นฮะทางด้านตัวแทนของชุมชนได้มีการพูดคุยกับผู้ในการเขตธนบุรีถึงถึงการหาทางออกการแก้ปัญหาในอนาคตประเด็นของการจัดประเพณีต่างๆภายในวัดซึ่งทางวัดได้ทำข้อตกลงร่วมกันแล้วโดยจะจัดให้มีการจัดกิจกรรมต่อแต่บางครั้งอาจจะต้องมีการลดเครื่องเสียงลงมาครับ หลังจากนั้นทางตัวแทนชุมชนได้มีการพูดคุยกับปัญหาเรื่องที่มีการร้องเรียนไปยังสำนักพุทธทำให้วัดละแวกนี้ทำกิจกรรมไม่ได้ครับโดยเรื่องที่ร้องเรียนไปเป็นเป็นสามารถเป็นการกลั่นแกล้งวัดโดยเนื้อโดยเรื่องที่เป็นเท็จโดยที่ไม่สามารถตรวจสอบการร้องเรียนได้ โดยทางด้านสำนักงานตัวแทนสำนักพุทธก็ได้ชี้แจงอธิบายขั้นตอนการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนดังกล่าวยืนยันว่าไม่ได้เข้าข้างใครครับแต่ว่าเป็นกระบวนการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนที่ทำกับทุกวัดและก็คนร้องเรียนก็มีตัวตนจริงด้วยแต่ทางสำนักพุทธไม่สามารถเปิดเผยชื่อคนร้องได้หากผู้ร้องไม่ยินยอมครับโดยสำนักโดยสำนักพุทธมีการตรวจสอบหลักฐานก่อนดำเนินการโดยตัวแทนเจ้าคณะเขตได้ร่วมชี้แจงประเด็นดังกล่าวด้วยจากนั้นทางด้านร้อยตรีสรวุฒิครับได้มีการปิดการประชุมหาทางออกร่วมโดยระบุว่าวันนี้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันด้วยดีมีการจัดงานของวัดและก็ประเพณีได้ตามเดิมทางวัดก็มีการเบาเสียงลงไม่เกิน แปดสิบ เดซิเบลเพื่อชาวชุมชนและก็ชาวคอนโดและก็ทางวัดจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวของมติชนก็รายงานว่าภายหลังจากที่มีการประชุมร่วมกันจบลงนะครับชาวบ้านชุมชนละแวกนั้นที่มารอผลการประชุมหลายร้อยคนได้ปรบมือแสดงความยินดีพร้อมขอให้ชุมชนให้อภัยหญิงในคลิปเนื่องจากคอนโดก็ถือว่าเป็นหนึ่งในชุมชนที่ต้องอยู่ร่วมกันครับโดยได้รับแจ้งว่าหญิงสาวคนดังกล่าวในคลิปได้อัดเสียงคลิปนะฮะขอขมาลาโทษอีกครั้งครับ คือให้ขออัดสิบ ขอขมาลาโทษอีกครั้งนะฮะ ทีนี้เราไปดูภาพของทางด้านชุมชนนะครับซึ่งเขาเองก็อันนี้เป็นบรรยากาศของการพูดคุยเจรจาตกลงกันระหว่างชุมชนกับตัวแทนของทางด้าน คอนโดนะครับและก็ภาพนี้ก็เป็นภาพ ที่ชาวบ้านพอใจหลังจากฟังข้อยุติแล้วนะครับปรบมือแสดงความชื่นชมที่ปัญหาจบลงได้ด้วยดีครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่ในกรุงเทพนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อในชนบทหรือว่าในต่างจังหวัดจะเป็นเรื่องปกติที่วัดก็มีการทำกิจกรรม และก็ขณะเดียวกันผู้ที่มาอาศัยอยู่ภายหลังก็ต้องยอมรับในวิถีของ ชุมชนเป็นอย่างนี้ครับถ้าเผื่อเรามาแล้วคิดว่าไม่เหมาะกับเราก็ต้องไปเลือกซื้อเลือกอาศัยอยู่ที่อื่นแต่ว่าถ้าเผื่อเรามาเลือกซื้อเลือกอาศัยอยู่ที่ดังกล่าวนะครับแล้วไปขอให้เขาเลิกทำกิจกรรมก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราไปกดดันในสิ่งที่เขาทำมายาวนานแล้วครับแต่อันนี้เขาเป็นทางออกร่วมกันที่ดีนะครับก็คือพบกันครึ่งทางก็คือทางวัดก็สามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติแต่ว่าขณะเดียวกันก็ลดเสียงลงนะครับโดยไม่เกิน แปดสิบ เดซิเบลและถ้าเผื่อทางวัดจะทำกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้เครื่องขยายเสียงก็จะมีการแจ้งไปยังทางด้านคอนโดมิเนียมให้รับทราบล่วงหน้าครับนะฮะเป็นอย่างนั้นครับอ่ะก็จบลงแบบ happy ending ครับก็ขอให้มีความสุขกับทุกฝ่ายครับ และก็น่าจะเป็นตัวอย่างของการแก้ปัญหากับจังหวัดอื่นๆได้เป็นอย่างดีครับ มาถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราและต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านและมีกาแฟสดและก็มีน้ำดื่มให้ดื่มฟรีด้วยนะครับ ไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี แล้วล่าสุดนี้ทางด้านอุบลเซอร์วิสได้มีการเพิ่มการให้บริการครับเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับเปิดทุกวัน แปดโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นครับแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับเรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตจัดการให้ท่านกลับบ้านกลับออฟฟิศไปทำงานต่อได้พอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งเอาคุณนพรเอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ผมเองก็ไปใช้บริการมาแล้วครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดแวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนเวลาสวมใส่และจะสบายตาคอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าทางด้านประสบการณ์ของช่างบอกได้ครับตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปโคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น และยังสามารถเลือกชนิดของเลนส์ได้ด้วยนะครับเป็นเลนส์กระจกเลนส์ multi-coat เลนส์ progressive ครับ ราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันแต่เลือกได้ที่อุบลการแว่นอยู่เยื้องกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานี สำหรับผู้สูงวัยที่ครับมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับสมทวินอั้งจี้ตราต้นโพท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูลฝั่งวารินก็เรือนทวีห้าแยกวารินนะครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่คนที่ยังไม่เคยใช้นะครับแนะนำให้ใช้ใช้แล้วจะติดใจครับ บางคนนี้ติดใจมากถึงขนาดว่าเสียบคาดังเลยนะครับเป็นอย่างนั้นครับ